สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับเงินบำนาญชราภาพประกันสังคมผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพเหมือนหรือต่างกันอย่างไร พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมที่ประชาชนทั่วไปติดตามและให้ความสนใจ ที่สำคัญทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดอย่างต่อเนื่อง กระจ่างชัดวิธีการคิดคำนวณบำนาญชราภาพระหว่างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินบำนาญชราภาพรายเดือนต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไร หากลาออกประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนด้วยความสมัครใจ เงินบำนาญชราภาพลดลงหรือไม่ต่างกันอย่างไร มีวิธีการคำนวณเทียบให้ดูสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิป สรรหาข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการจัดทำคลิปในครั้งต่อไป ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ลาออกจากงานแล้ว และไม่ได้เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม และส่งต่อประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ด้วยความสมัครใจ เวลาการนับคำนวณเงินชราภาพ กรณีบำนาญชราภาพจะนับระยะปีที่ส่งงวดของการส่งเงินสมทบ ด้วยฐานเงินเดือนการคำนวณเงินบำนาญชราภาพซึ่งก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิง ระหว่างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า กันนะครับ หากมาดูภาพตัวอย่างตามตารางด้านบนเป็นตัวอย่างวิธีการคำนวณการได้เงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือน ซึ่งหากครบกำหนดเงื่อนไข ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบงวดหรือสิบห้าปีโดยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นไป ไม่จำเป็น ต้องส่งเงินสมทบต่อเนื่องกันก็ได้ ส่งส่งหยุดหยุดก็ได้เช่นกัน แต่เวลาการนับเงินสมทบประกันสังคม ก็ให้นับรวมกันครบหนึ่งร้อยแปดสิบงวดเป็นต้น ซึ่งหากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด หรือครบ สิบห้า ปี ตามตารางตัวอย่าง การคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หรือภายใน ห้า ปี จะคิดเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามสูตรการคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพของสำนักงานประกันสังคม ซึ่งตามตารางตัวอย่าง หากมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ภายใน ห้า ปี เงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าพัน บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเดือน เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ สองพัน บาท หากเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ สองพันสองร้อย บาท หากคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เงินบำนาญชราภาพที่จะได้รับเท่ากับ สองพันสี่ร้อย บาท หากคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือน เดือนละ สองพันหกร้อย บาท และหากคำนวณเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือน เท่ากับ สองพันแปดร้อย บาท และสุดท้ายนะครับ หากคำนวณเงินเดือน ฐานเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้าย เฉลี่ยเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้ได้รับเงินบำนาญชราภาพ เดือนละ สามพัน บาทเป็นต้นนะครับ ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะได้รับเงินขึ้น ปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกปี จากฐานการคิดคำนวณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากมาดูตารางตามตัวอย่าง ปีที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม อยู่ที่ปีที่ ยี่สิบ ก็เท่ากับงวดของการส่งเงินสมทบเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ งวด เปอร์เซ็นต์การคิดคำนวณเฉลี่ย เพิ่ม เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับเปอร์เซ็นต์การนำมาคิดคำนวณ พร้อมกับเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หากมีเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ สามพันสามร้อย บาทต่อเดือนเป็นต้น หากมาดูตารางตรงกลาง ตารางที่สอง เป็นตัวอย่างการคำนวณเงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเเก้า ซึ่งวิธีการคิดเปอร์เซ็นต์การนับระยะเวลาการส่งเงินสมทบเหมือนกับคล้ายกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เลยนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่นำมาคำนวณ ซึ่งประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า คิดเงินเดือนเหมาจ่าย ที่ สี่พันแปดร้อย บาท จึงต่างกันกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีการนำเงินเดือน มาคิดคำนวณ ซึ่งสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะว่าประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า เวลาส่งเงินสมทบเข้าประกันสังคม หลักการคิดก็คือ เงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาท คูณ เก้าเปอร์เซ็นต์ จึงเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ต้องมีหน้าที่ส่ง นำส่งเงินสมทบเข้าประกันสังคมทุกๆเดือน ซึ่งหากมาดูตามตารางตัวอย่าง การนำเงินเดือนเฉลี่ยมาคิดคำนวณ รวมกับเปอร์เซ็นต์ รวมระยะเวลาที่การส่ง เงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เข้าประกันสังคม จึงคิดเงินเดือนเฉลี่ยเท่ากับ หรือเท่ากันหมด เท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาท ซึ่งโดยสรุปจะต่างกันแน่นอนกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม กันนะครับ ซึ่งบำนาญชราภาพที่ได้รับก็จะต่างกันแน่นอนครับ เพราะว่าเงินเดือนที่นำมาคิดผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า น้อยกว่าเงินเดือนเฉลี่ยของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นต้น และสรุปตารางตัวอย่างสุดท้าย ตารางที่สาม เป็นการยกตัวอย่าง สมมติผู้ประกันตนลาออกจากงาน ลาออกจากระบบประกันสังคม เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เงินเดือนเฉลี่ย ตอนออกจากประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่พอมาส่งเงินสมทบด้วยตนเอง เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ต่อเนื่อง อีก สอง ปี เงินเดือนของการคิดคำนวณ จึงเท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาทโดยปริยาย และเมื่อมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน มาตรา สามสิบเก้า เวลาคิดคำนวณ จึงจะต้องนำเงินเดือนเฉลี่ย ห้า ปี หรือ หกสิบ งวดสุดท้าย นำมาคิดคำนวณเงินบำนาญชราภาพ ซึ่ง สาม ปี ภายใน ห้า ปี ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เงินเดือนเฉลี่ยเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท บวกกับเงินเดือนมาตรา สามสิบเก้า อีก สี่พันแปดร้อย บาท อีก สอง ปีสุดท้าย รวมเป็นเงินเดือนเฉลี่ย ภายใน หกสิบ เดือน หกสิบ งวด ภายใน ห้า ปี จึงเท่ากับ เงินที่จะต้องมาคำนวณบำนาญชราภาพเท่ากับ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หากคำนวณเป็นเงินบำนาญชราภาพ ก็จะได้เดือนละ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ แต่หากไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่งเงินสมทบเข้าประกันสังคม สอง ปีหลัง เงินบำนาญชราภาพที่จะได้รับเท่ากับ สามพันสามร้อย บาทต่อเดือน ยกตัวอย่างกรณีส่งเงินสมทบ ยี่สิบ ปี สองร้อยสี่สิบ งวดด้านบน ซึ่งก็จะเท่ากับว่าเงินบำนาญชราภาพจะลดลง ห้าร้อยสิบเก้า บาทเป็นต้น ซึ่งข้อดีของการส่งเงินสมทบ ประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ต่อเนื่องก็คือผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครองอย่างต่อเนื่อง หก กรณี ยกเว้นกรณีว่างงาน เช่นกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนท่านใดที่เคยได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาท ขอให้ส่งมาตรา สามสิบเก้า เหมาจ่าย ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ก็ถือว่าคุ้มกันนะครับ และสำหรับท่านที่รักษาต่อเนื่อง ก็ให้สามารถเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้เลยนะครับ ลองคิดดูนะครับ ว่าต่อเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนด้วยความสมัครใจ จะคุ้มหรือไม่ ถึงเงินบำนาญชราภาพจะลดลงก็ตาม ก็ต้องเลือกแล้วนะครับ คุ้มหรือไม่คุ้มอย่างไรนะครับ สำหรับท่านที่รอติดตามข่าวการแก้ไขกฎหมายประกันสังคม ขอเลือกรับเงินบำเหน็จ เงินเป็นก้อน ขอคืนเงินกรณีชราภาพบางส่วน และขอกู้เงินชราภาพ เงินตนเอง ต้องรอหน่อยนะครับ ซึ่งในเดือนมิถุนายน เดือนหน้านี้แล้วนะครับ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สุชาติชมกลิ่น จะนำเสนอเข้าในที่ประชุม ครม.ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนอย่างต่อเนื่องทันทีเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม